นะครับท่านประธานเลยฝั่งนู้นนะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดด้วยนะครับตรง สิบคนแล้วก็อ่า เดินไปเดินไป คุณยายมาอีกแล้วขยับไปบอกแม่ตั้งแต่เมื่อเช้าผมบอกแล้ว ไม่ห่างแม่เลย ท่านที่สามนายคมกฤษกนกประดิษฐ์ผู้พิพากษารองอำเภอละหานทรายครับ พันตำรวจโทพันเอกอดุลบุญธรรมเจริญท่าน
นี่ละน้องนั่ง ข้าวเหนียวสองปั้นกับน้ำตาลสองปึกจะเข้าขวดกันเราหัว
เช้ากลางวันเย็นนะคะ ตัวนี้ทานติดต่อกันเป็นยาหมดเลยนะคะ เย็นหลังอาหารเหมือนกันนะคะ ทานแล้วอาจง่วงนอนนิดนึงนะคะ
ตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตำรวจคือผู้พิฆาตพวกคนชั่ว
มีสิทธิ์สู้คดีได้อย่างเต็มที่ ระหว่างถูกจับกุมหรือไม่ และจะมีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราว จงจับจงหวังในเรื่องดังต่อไปนี้
เลยนะเนี่ยแล้วไม่ใส่แล้ว สองศูนย์ศูนย์นะ สองจุดห้าครับ
สวยนะยายเนี่ย นะ เห็นแล้วสวยไหม